งานนี้ก็ไปชิงทองเหมือนกันนะคะ เจ้าตัวเองบอกว่ามีปมสาเหตุที่ต้องไปชิงทอง เพราะต้องการเอาเงินน่ะไปปิดยอดปิดบัญชีเนื่องจากไปลงทุนออนไลน์เอาไว้
ครับ เออ อ๋อ
และถึงขั้นที่ตำรวจบอกว่าเนี่ยกำลังถูกแอปเขาหลอกนะ
ครับ
ยังไม่เชื่อ
โอ้
ยืมคุณตำรวจหน่อยจะต้องปิดยอดถูกจับและยังจะยืมเงินเพื่อปิดยอดออนไลน์
โอ้ คือหวังว่าจะได้เงินคืนอีกใช่ไหม?
ตั้งใจฟังเลยอันนี้เตือนภัยเห็นไหมคุณผู้ชมบางทีโอ้โหมันจนมุมจริงๆอะแล้วมันก็
เนี่ยคอตกเลย
ทำให้เราต้องเป็นแบบนี้ถูกตำรวจจับได้สำเร็จนี่คือนายบอยอายุสามสิบปีนะคะตำรวจสภ.นิคมอุตสาหกรรมที่ลำพูน เจ้าตัวเนี่ยไปชิงสร้อยคอทองคำน้ำหนักสามบาทจากร้านทองในห้างช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะ นายบอยเองเนี่ยเขาบอกว่าได้ขับรถกระบะสีบรอนซ์จอดเอาไว้ที่ลานจอดของห้างหลังจากก่อเหตุทิ้งรถไว้นะตำรวจเนี่ยก็เลยนำรถมาตรวจค้นก็เจอสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้นอยู่ในรถนะคะคุณผู้ชม นายบอยบอกว่าสร้อยเส้นนี้เป็นสร้อยที่แฟนสาวซื้อให้ตัวเขาเตรียมจะเอาไปจำนำเพื่อจะเอาเงินเนี่ยไปเติมในระบบลงทุนออนไลน์ที่ผมลงเอาไว้
อืม
พอผมไปเติมผมจะได้ปิดบัญชีและถอนเงินออกมาได้ทั้งหมดอ่ะ
ครับ
เอ๊ะยังไงนะเอาใหม่ซิคุณเกิดอะไรขึ้นคุณทำอะไรขึ้น
นั่นสิ
นั่งคุยกันเลยพามาโรงพัก นายบอยเองบอกแบบนี้ค่ะก่อนหน้านี้สามวันเขาเนี่ยไปลงทุนออนไลน์ครั้งแรกผ่านแอปแอปหนึ่ง
ครับ
ก็ลงไปตอนแรกอะใส่ไปแค่หนึ่งร้อยเติมไปครั้งแรก
อืม
หลังจากนั้นก็เติมอีกนี่ครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะจากหนึ่งร้อยไป
โอ้โฮ
สองพัน ไป ห้าพัน
เยอะนะ เติมเยอะมากเลยนะ
ไปสองหมื่น
เออ
เออเพื่อที่จะหวังเก็งกำไรระยะสั้นนะคะแล้วตามขั้นตอนคือตามกฎของแอปอะเขาบอกว่าจะต้องมียอดเงินมีกำไรรวมไว้ในระดับหนึ่งถึงจะสามารถถอนเงินออกจากระบบได้
คือเงื่อนไขนี้มันก็น่าเอะใจแล้วนะ
ใช่ไหม
จริงเปล่า ว่าแบบว่าเราก็เตือนกันตลอดว่าเนี่ยน่าจะเป็นพฤติกรรมของมิจฉาชีพแน่
เออ จริงๆต้องศึกษาเงื่อนไขก่อนลงทุนแล้วพอศึกษาแล้วให้เอ๊ะด้วย
ๆ ใช่ครับ
นะคะอ่ะแต่เป็นว่าเขาไม่ได้เอ๊ะไงแล้วเขาบอกว่าพอถึงจุดหนึ่งเขาอยากจะถอนเงินออกจากระบบ
ครับ
อย่างที่บอกมันกำหนดไว้แล้วอ่ะเฮ้ย
ต้องมียอดเงินเท่านี้อะถึงจะถอนได้
ต้องมียอดเงินเท่านี้แล้วเขาเงินไม่พอต้องเติมเงินอีก หนึ่งแสนสองหมื่น บาทถึงจะถอนได้
โอ้โฮ
ตัวเลขนี้แหละค่ะที่บีบบีบเขา
ครับ
ทำให้เขาแบบต้องหาเงินต้องหาเงินต้องหาเงินมาให้ได้เขาทำยังไงบ้างเขาเนี่ยเอาสร้อยคอทองคำของแฟนสาวนะยืมไปเพื่อจะเอาไปขายยังยืมเงินญาติผู้ใหญ่อีก ห้าหมื่น บาท
อืม
แต่เงินก็ยังไม่พอนั่นก็เลยทำให้เขาต้องตัดสินใจไปชิงทองที่ร้านทองแล้วก็นำเอาไปขายนะคะเพื่อให้ได้เงินครบตามจำนวนในการปิดยอดบัญชีนี้ค่ะ
อยากเอาเงินไปปิดยอดเฉยๆครับเขาให้ผมปิดยอดวันนี้แล้วผมจะได้เงินคืนครับ ขายไปก่อนแล้วเส้นหนึ่งผม ครับแสนสอง ใช่ครับ อ่าแล้วก็ทำการปิดยอด การขายไปแล้ว แต่เขาอายัดของของผม ผมเขาให้ผมเติมอีกแสนแสนหนึ่ง เพื่อจะถอนเงินคืนทั้งหมด ครับเพราะว่าปกติที่ทำผมก็จะได้เงินคืนทั้งหมด ครับจริงก็ตัดสินใจว่าจะไม่ทำแล้ว แล้วก็ด้วยความที่ ดูเวลาแล้วมันผมก็ต้องอยากได้เงินคืน ถ้าได้เงินคืนผมก็จะมาไถ่ถอนแล้วก็ส่งคืนทั้งหมดนะครับ ขอดู ขายไป
เนี่ยคุณผู้ชมดูลักษณะอาการเขานะเขาจะพูดหัวเขาจะคิดวนเวียนแต่เรื่องเนี้ย
ครับ คือจะหาเงินปิดยอด จะเอาต้องถอนให้ได้ถอนให้ได้
หาเงินปิดยอดหาเงินปิดยอดคือเหมือนแบบ
ปิดยอดวันนี้แล้วผมจะได้เงินคืนครับ
ไปแล้วอ่ะเออคือไม่ได้ว่าเขาคลั่งนะแต่หมายถึงว่าความกดดันที่มิจฉาชีพมันสร้างกฎให้เราจะต้องเล่นตามเกมของมิจฉาชีพเนี่ย
ครับ ใช่
เนี่ยค่ะมันทำให้คนคนนึงแบบถึงขั้นเออไม่สนใจกฎหมายแล้วต้องหาเงินมาปิดยอดให้ได้ แต่กระนั้นก็ตามเจ้าตัวยังไม่รู้นะว่าการที่ไปลงทุนในแอปนั้นน่ะมันเป็นแอปมิจฉาชีพหลอกให้ลงทุน
ครับ
เพราะตอนที่อยู่โรงพักตำรวจก็บอกอบอยไหนดูซิแอปอะไรเปิดให้พี่ดูหน่อย
เออ
บอยเปิดบอยโชว์ยอดเงินเนี่ยพี่ผมมียอดเท่านี้เห็นไหมเนี่ยแล้วเขาบอกเรื่องมีเท่านี้นะผมจะถอนได้นู่นนี่เอาอย่างนี้แล้วกันพี่ตำรวจขอยืม ห้าพัน ได้ไหม
ฮะ ได้เหรอครับ?
ขอยืมก่อนเดี๋ยวผมจะเอาไปปิดบัญชีแล้วเดี๋ยวจะเอามาคืนพี่
อ๋อ ไหน ๆ ก็อธิบายให้ฟังแล้ว ผมกำลังขาดอีก ห้าพัน พอดีเลยพี่ อย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่ ขอยืมเงินตำรวจอีก
เออ
ห้าพัน โอ้โหตำรวจเป็นงงต้องอธิบายน้องน้องกำลังถูกหลอก
น้องใจเย็นก่อนน้องใจเย็นก่อน
เอ อนี่กลับมากลับมาอยู่กับเราตรงนี้นายบอยเองก็ยังแบบยืนยันเสียงหนักแน่นนะว่าเนี่ยไม่โดนหลอกหรอกเพราะเพื่อนสนิทเคยลงทุนผ่านแอปนี้แล้วได้เงินคืนได้กำไรด้วยค่ะ
ห้าพันสี่ครั้งเองนะแล้วก็หลังจากนั้นมายอดที่ห้าสิบแปดนี่ห้าสี่หมื่นเนี่ยใช่ป่ะ ลงไป
เออ
ตำรวจเป็นงงเลยอ่ะ
น่างงเลยอะ
เอออะไม่ได้เงินนะ ห้าพัน น่ะได้ข้อหานะคะวิ่งราวทรัพย์นะคะนายบอยนะนำตัวส่งดำเนินคดีไปเรียบร้อยค่ะ
ครับผม